แม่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 
มองกล้องด้วยครับ แม่หลบกล้องหน่อยเท่แก้วแก้วเท่มองกล้องหน่อย อ่าได้ยังเมื่อกี้
ได้
ค้างไว้เลยตั้งเฟรมค้างไว้เลย ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วมองช่างภาพเลยนะครับแลขวาเลย อ่ามันจะสวยเดี๋ยวล้างมันจะได้สวย
อ่าปูครับปูใหญ่ปูใหญ่
มองขวาเลย
ปูมาจากพยัคฆ์นะ ปูมาจากพยัคฆ์นะคะปูมาจากพยัคฆ์ไอ้ที่หันหน้ามาดู หันหน้ามาทางขวามือแน่หน่อยนึง
มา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 
ว้าว
สีเขียวเนาะอันนั้นยิ้มนะยิ้มอะไรยิ้มอะไรยิ้ม
ปุ้ย
ขอขอรอยยิ้มก็พอแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
นี่
ยกไปใส่รถ
ถอยมาเลย ถอยออกมาเลยมาเลย
หยิบมาให้หน่อยจะบอกเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ยิ้มด้วยครับ
หยิบมาให้หน่อย
มาให้หน่อย อย่าเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อ
คู่แก้วคู่แก้วเตรียมตัวถ่ายรูปนะครับคู่แก้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับที่ซุ้มดอกไม้เลยนะครับจุดนัดพบนะครับ คู่แก้วเจ้าสาวนะครับที่อยู่ในบ้านเดินลงมาเลยครับซุ้มดอกไม้นะครับ
อ้าว
เหรอ อด เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้
เจ้าสาวเก็บขนรักแร้นิดนึงลูกอุ้ย อุ้ยบ้างจ้อย
ไทยยังหอด
โอ้ action อืม
หันหน้ามาหันหน้ามาคุณเธอ
หมดยังหมดยัง
ทั้งหมดเลยหันมาก่อน ยาลาเด้อนี่ยาลา ยาลาสวนภูมิค่ะ
หมดยังยังเหรอ
มาแต่ไกลนะ
เดี๋ยวผูกก่อน
ร้านก่อนก็จะมาทำของทั้งนั้นแฉเจ้ามันหน่อย
ก็สิกับคุณแม่เนาะเนาะพูดหลายนะ
เดี๋ยวเราไป
ฮะ
ต้อมต้อม ต้อมต้อม
ไม่หมดหรือยังปู่ย่าย่าหมดยังยัง
ปู่ทูนเด้อ
ถ่ายรูปด้วยปู่ทูนปู่เฒ่านะแก้ว
นี่ปู
เถียงกันนะ
ปูเถียงกันปู
ตุ้มโฮม ถ่ายภาพด้วย
มีความเมาดอก
นะหนู หนู
มองกล้องด้วยค่ะ มองกล้องดำด้วยค่ะย่าวันมองกล้องวันด้วยค่ะโอ้
ก็ถองาน
สามสอง action โอเคสวยงาม
ยาร่องยาร่อง
หัวหน้าขาวบอกเลยหนู
เอาย่ามาย่า
ฮัลโหล
หมดยังย่า
ย่าย่า
หมดยัง
ไม่ไม่ไม่
จะถ่ายรูป ตูนอยู่มั่นขวัญยืนนะ พี่โต ลุงลุง
คำเลือน
ปลูกอะไรใช่ไหม
อันนี้มาแล้วเป็นไง
เดี๋ยว
มามาหน้ามาหน้ามา
เนี่ยไอ้น้องอ่ะ น้องออกวันมูแล้วเนาะ
โอ้โห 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 โอ้โห
หันหน้าหน่อยดิหันหน้าหน่อยดิ
ไม่ถ่ายเลยเนี่ยมันถ่ายช็อตเดียวคนเดียวเลย
เดี๋ยวยกยกนิ้ว
หันหน้าหน่อยดิ นั่นแหละ
โอ้โห สะใจไหมล่ะ
แค่ถ่ายเนี่ยไม่ไม่ถ่ายช็อตเดียวก็คนเดียวเลย
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
ยายามาก็ได้
มองกล้องเด้อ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 กล้องถ่ายอยู่เด้อ เด้อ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 เดี๋ยวถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้
เดี๋ยวใครอุ่นปุ่มอยู่ที่ตั้งใจ
มองกล้องเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อเพื่อนเพื่อนเด้อญาติญาติ
สร้างกล้องสร้าง
แม่หันหน้ามาหันหน้ามา ตลาย แจ๋วเลย
บรรดาเพื่อนๆนะครับน้อง อันนี้อะไรนี่อะไรสักอะไรอาอาวอาว
ลุงใหญ่ลุงใหญ่
ลุงใหญ่อ๋อ
ลุงคำเลือน
อันนี้ลุงใหญ่
ลุงคำเหลื่อมยิ่งยง อันนี้ก็บรรดาเพื่อนๆนะครับผูกสะพาย อันนี้ก็มองไว้ละแก้วคนจะชวนไปกินเหล้าก็มองหน้าไว้เลยนี่แหละหมวดนี้แหละนะ
ดีเด้อ
จะมาเอาไปเลยวะนี่ นี่นี่ ได้ปะมาดู
อาฟี มันอยู่โบกลุยมันอยู่โบกลุยใจ
อาฟีอาฟี
ฟี ฟี ฟีคือตื่นเต้นนะฟี
มาดูกล่องแน่นาย
ยังเอา
ไม่มองดีๆเหมือนเอมี่มรกตนะเนี่ย อืม เดี๋ยวจะขอลายเซ็นสักหน่อย
มองกล้องด้วยครับ เพื่อนเจ้าบ่าวมองกล้องด้วยนะครับ มองขวาแลขวาค้างไว้ครับค้างไว้หนึ่งสองสามเออเหมือนณเดชน์เว้ย
โอ้ยนึกว่าณเดชน์ไหม เฮ้ ย ตกใจเบิดเลย
ณเดชน์สี่ลังแล้วเมื่อคืนนี้มึนตึบเลยณเดชน์สี่ลัง
สามหา